พาราฟล โอ้โห ไม่ล็อกซะด้วย เออเอาไป โอเค ถึงกับลดได้แค่นี้ก็ไม่เป็นไรครับ โบะไปเลย มาแล้วครับ โอ้อะไรเนี่ย โอ้โห ไม่เอาถาวรเลยเหรอ จะบ้ากันละมัง โอ้โห ส่วนชุดนี้ผมว่าผมก็ต้องเอานะ โอ้อีกนิด อีกนิด อีกนิด อืมอาจจะเอาให้ ฮะ ถูกปะ ก็ดูอย่าด่าผมนะบางทีผมก็ไม่ได้ฉลาดอะคอนเทนต์ด้วย คือพี่จะติดตลกไม่ได้เลย คืออยากให้เด็กๆขำกันเอ้ยพี่ซื้อผิดหรือเปล่า ไม่ใช่ครับผมนี่ไงอ้าวโทเค็นกลางแรกไม่ได้เหรอ อ้าว อะไร โอ้ยโอ้ย